ก็ได้ที่เล่นว่าวแล้วนะครับตอนนี้ มีม้าด้วย เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันก่อนนะครับเดี๋ยวสั่งอาหารไว้แล้วเดี๋ยวพอกินอะไรเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปวางว่าวกันครับแถวแถวตรงนู้น น่าสนุกตรงนู้นเลยนะ โอเคครับ นี่ครับมีม้าด้วยครับ ม้าอยู่ไกลมากเลย ม้าตัวสีขาว เดี๋ยวพอเรากินอะไรเสร็จแล้วก็ ไปวางว่าวกันตรงนู้น ได้ไหม วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่เราอยู่กันที่ร้านอาหาร พอดีเมื่อกี้จะไปเล่นว่าวแล้วแต่ว่าหิว ก็เลยพานางมาหาอะไรกินก่อนก่อนที่จะไปวางว่าว จันมิน จันมินว้าวว้าวว้าว บรรยากาศดีมากเลยครับ อ่านี่นะครับอาหารมาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกิน อาหารแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปวางว่าวกัน นี่ว่าว เดี๋ยวเราจะไปวางว่าวกันตรงนู้นครับ บรรยากาศดีไหมเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราไปกัน ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ จะว่าจะได้ไปวางว่าวกันหรือเปล่าครับวันนี้ อ่ะ อ่านี่นะครับเราก็มาถึงชายทะเลแล้วนะครับ เอาละครับยังไงต่อชายทะเลอันก้าง กว้างไกลโพ้น บรรยากาศดีจริงๆ เครื่องบินเหรอ จะไปชายทะเลเหรอ ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ มาอีกก็ได้เดี๋ยวต้องไปหยิบแก้วน้ำ เอาเดินไปเดี๋ยวไปหยิบแก้วน้ำเองเดี๋ยว เดินตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ไปเกี่ยวพ่อแม่เดี๋ยว เอาเอา เร็วก่อนที่จะมืด มีม้าด้วย อ่ามีม้าด้วย บรรยากาศดีจริงๆนะครับผม เอาปล่อยว่าวเลย เอางั้นมาถือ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 กล้องเลย มามาถือกล้อง เอานะครับจะวางขึ้นแล้วนะครับ อ้าว แรงมากเลย ถ่ายแบบสวยๆนะ ไกลไกลไกลเกินเลยไหม ไกลเกินไปไหม เอาลงอีกไหม
อ๋อมันก็ต้องปล่อยไหมอะ
ไว้ไกลเลยอ่ะ วิวดีมากๆเลยนะครับ
คนเยอะมากกว่า
เดี๋ยวเราเข้าคลิปก่อนสักคลิปหนึ่ง ใกล้จะเย็นแล้วนะครับ ใกล้จะค่ำแล้ว ซูมไปที่ว่าวซูมไปที่ว่าว นี่ยังปล่อยยังปล่อยไม่หมด เดี๋ยวได้กินข้าวสวย เมื่อวานมีมหกรรมมหกรรมเอ่อว่าวนะครับเมื่อวานเรามาไม่ทัน ก็เลยมาซื้อว่าวเล่นวันนี้ เมื่อวานมีมหากรรมว่าวที่สงขลาครับชายทะเลเขามาโชว์ว่าวกันสวยๆทั้งนั้นเลย แต่เมื่อวานเรามาไม่ทันเราก็เลยมาซื้อว่าวเล่นกันวันนี้ครับ ว่างเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่ชายหาดชายหาดเอ่อสงขลาเรานี่เองนะครับสมิลาครับแหลมสมิลาครับผม
ไอ้นู้นเกาะอะไรนู้นเนาะ
อ่าอนุอนุเกาะแมวครับผมเกาะแมว อนุเกาะหนู ที่มีเรืออันเกาะหนูอันนี้เกาะแมว บรรยากาศยอดเยี่ยมเลยครับบรรยากาศดี
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็คนเล่นว่าวกันนะนู้น
เออใช่ครับช่วงนี้เป็นเอ่อเข้าฤดูว่าวแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็กลับไปทำว่าวเล่นที่บ้านเดี๋ยว
สองอัน
ทำเองเลย เอ่อบ้านอยู่ที่หาดใหญ่ผมขับมาวันนี้มาเอ่อธุระที่สงขลา แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเมื่อวานก็มีเอ่อโชว์ว่าวกัน เรามาไม่ทันเสียดายว่าวแบบตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอีกเอ่อก่อนก่อนสงกรานต์นะครับเราจะไปเที่ยว สตูลกันครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเอ่อสวยๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เวลาเรามีคลิปอะไรเราจะเอามาลงในช่องไว้ดูเรื่อยๆนะครับ เอ่อเป็นช่องส่วนตัวนะครับผม ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับเอ่อถ่ายไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของเรานะครับ เวลาไปเที่ยวการใช้ชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้ครับ คอนเทนต์อะไรก็ไม่มีครับชีวิตจริงล้วนๆครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปกับ บรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ นี่ครับ เออคือของจริงอ่ะบรรยากาศมันจะดีกว่าในกล้องเยอะเลย ภาพจริงๆอ่ะคือว่าได้มาดื่มด่ำธรรมชาติ คลายความเครียดไปเยอะ อยู่แต่ในบ้านมันเบื่อครับ เนี่ยได้มาพาครอบครัวมาเล่นว่าวครับ แล้วเดี๋ยวก่อนก่อนสงกรานต์อ่ะเราจะไปสตูลกันครับ เราจะไปสตูลกัน ก็จะไปล่องแก่ง
โอ้เออ เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
นี่มันก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ก็ได้เวลาแล้วครับเพราะว่าคลิปมันก็เกือบจะสิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวมันจะนานเกิน
สิบนาทีแล้ว อืม อ้าวลูกอยาก
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายลากันไปก่อนนะครับไว้เจอพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ตรงนี้มันก็มีดนตรี